ดีไม่เที่ยง
ดีไม่เที่ยง
ดีมากโลภทำให้เกิดเรื่อง
ค่ะ
นี่เขาทะเลาะกันในกรุงเทพดีกับชั่ว
ค่ะ
อนุโลภมากอันนี้โกรธ
โกรธมาก
โลภมากนี่โกรธ
ค่ะ
มึงฉีกมึงโกงมึงขี้โกงโกรธแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออเห็นมันทะไอ้โกรธกับมันไม่ดีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่ดีไม่ดีมันทะเลาะกันฉันดูเป็นละครไปเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเท่ากันอ่ะ
แค่ดู
โกรธโลภหลงมันพวกไม่ดีทั้งคู่
ถูกค่ะ
ทั้งสามมันแหละ
ค่ะ
แต่มันไม่รู้ว่าอะไร
ค่ะ
มันก็มันไม่รู้เรื่องในธรรมะมันทำไม่ถูกมันจะทะเลาะกันจ้าหน้ากัน
แล้วอย่างแล้วอย่างนี้จะทำยังไงให้คนพวกนี้มันถึงได้รู้ว่า
ไม่รู้ไม่รู้ฉันบอกแล้วก็ไม่รู้
มันยากใช่ไหมคะ
ไม่รู้เพราะเจ้าทีแรกจะไม่สอนเลย
มันปัจจัตตังใช่ไหมคะ
ใช่ทีแรกจะไม่สอนนะสอนยากแต่พาท้าวมหาป้าท้าวสามบดีพรหมมาขอให้สอน
ค่ะ ค่ะ
ความจริงพระองค์ยังไม่สอนแล้ว
อ๋อไม่สอนแล้วค่ะ
ใช่แต่สามบดีพรหมมาต้องสอนว่าพิจารณาดอกบัวสี่เราว่าควรสอนได้
ค่ะ ค่ะ
เลยสอนต่อมันสอนยากนะ
ค่ะ สอนยาก
นี่ฉันสอนถ้ำเสือไม่ได้ได้แม่ชีห้าองค์เท่านั้นเอง
ค่ะ
ทั้งถ้ำเสือนะฉันอยู่สี่สิบกว่าปี
ได้แม่ชีห้าองค์จากจากทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ห้าองค์ ทั้งหมดนั้นปีหนึ่งสองร้อยกว่า
ค่ะ แต่ว่าที่ผ่านผ่านมารวมแล้วจำนวนเท่าไหร่คะ
ฉันว่า
ถึงได้มาเหลือแต่ห้าองค์เนี่ยค่ะ เป็นพัน
หลายแสน
เป็นแสนเลยเหรอคะ
ก็ก็ก็ดูว่าที่อยู่กันด้วยกันนะปีหนึ่งสองร้อยสองร้อยสามร้อยสามร้อยสามร้อย
ค่ะ ค่ะ แล้วพอพอถึงตรงนี้ โยมเห็นหลวงพ่อพูดมาว่า
ตอนนี้ฉันไม่ย้อน
แม่ชี การสอนแม่ชีตรงเนี้ย เหลืออยู่ห้าองค์ เพราะฉะนั้นการบวชกับการไม่บวชเป็นชีเนี่ย
เท่ากัน
จุดของหลวงพ่อเนี่ยเท่ากันถูกไหมคะ มันอยู่ที่การปฏิบัติ
เท่ากัน ใช่เมื่อคนอยู่บ้านก็เป็นทุกข์อยู่วัดก็เป็นทุกข์
อยู่วัดก็เป็นทุกข์ อยู่บ้านก็เป็นทุกข์
เป็นทุกข์
มันไม่ใช่ทุกข์น้อยกว่ากันเหรอคะ
นี่ที่ที่ฉันไม่ย้อนกลับไปถ้ำเสือ
ค่ะ
เขาเขาเขายึดถ้ำเสือหมดแล้ว
เอาพูดในภาพรวม ค่ะ
ภาพรวม
ค่ะ
แม่ชีสร้างกุฏิเขามาของเขา
ค่ะ
ที่ดินของเขา
ยึดแล้วเหรอคะ ยึดแล้วเหรอคะอ๋อ
ยึดเลยยึดเลย
ค่ะอืมอืม
นี่ที่เขาหลาจะไม่รับแม่ชีนะ
ค่ะ เขาหลังไม่รับ
ไม่รับชาวบ้านไม่รับแม่ชีเลย
ค่ะ
ถ้ารับฉันต้องไปอีก
ค่ะ
เพราะว่ามันยึดหมด